Today, I have some awesome products here, all the way from Thailand, mm -hmm. and we also have some skincare products yes. from Krisana. Mm -hmm. We Prisana. have a bar of soap here, mm -hmm. and it's a really, really nice soap. Yes. And we also have a nice, beautiful, tasty coffee. Yes. from Viva Coffee a r a b i c a Coffee. These products have a lot of unique information on it. e s These products are very healthy for you. And today we're gonna try the coffee. Are you ready to try the coffee? สวัสดีครับผมอ๋อน้องชายน่ารักครับผมน้องชายอ่าชื่ออะไรครับผมชื่อสุภาครับสุภาใช่วันนี้โชคดีครับผมได้มาอยู่บน top of the hill ซึ่งน้องเฮียเฮได้มาพบน้องชายที่น่ารักท่านนี้ เป็นอาร์ติสเนาะใช่ค่เป็นนักร้องเป็นศิลปินทีอ่อยู่ในดวงใจของพวกเราครับผมบชาวชาวกัมพูชาชาวไทยชาว<ะ>ลาวได้มีโอกาสได้มาพบแล้วก็ความรักความปรารถนาดีที่เรามีให้ต่อกันเนี่นะครับผมเดี๋ยวขอให้เถอะไปนิดหนึ่งครับผมผมอยากจะได้เห็นกลองด้วยกันเออยูกนโมบายเตอร์บินโดรา e ันสีัยดแ thank you so right now uh because of love and care that we can give to each other <laughs> and then bring all the good thing to uh the world right now i'm so happy that um to see your music you sing so good thank you so much yeah i hope that we can hear some more and i hope that i can share u uh, t to our community พี่น้องชาวราชทายครับเพราะว่าเท่านหนุ่มใช้หนุ่มรูปงามท่านนี้มีความสามารถมากมายครับผมแต่ว่า มาพูดถึงว่าถ้าหากว่ามีเพลงดีๆ the good music ใช่คร is music is like food ใช่หัวใจหัวใจทำให้เราสบายเนาะใช่ but if we have the good food the หัวใจดีเราก็ควรจะมีอาหารที่มาใช้มาเดิมมาดูแลใช่ครับเดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยสบายสบายมากก็สนุกมากครับผมครับผมก็จะต้องมาดูแลตัวเองครับผมบางคนก็ดื่มเหล้ามากแล้วก็ไม่ดูแลตัวเอง ก็ไม่สบายฉะนั้นเราก็มาหาเอาสินค้าดีๆเนี่ยมาช่วย oh <my> มาคลีนโดยเฉพาะพวกชาพวกกาแฟ oh <my> แล้วก็ไอ้พวกเนี้ยจะมาช่วยรักษาภายในดูแลภายในอินไซร์เนาะคลีน Help all the vitamins ทำให้ผมไม่ห้าม Hypertension Cholesterol oh <my> uh, Cancer or Diabetes นาะเป็นโรคเป็นภัยมากมายแต่ว่า มาลอกศึกษาดูครับผมว่าชากาแฟจากกรษณาเนี่ยจะช่วยยังไงได้เดี๋ยวเราไปศึกษากันต่อแล้วเรากา็มาดูแลภายนอกซึ่งน้องชายลองใช้สกินแครนเนแ์เนี่ยแต่สบู่เนี่ยจะดียังไงแล้วก็ากาแฟจะดียังไงเดี๋ยวเรามาลองชิมดูแล้วก็เอาลองไปใช้น้องชายยังไม่ได้ใช้สบู่นี่นะครับผมเป็น เอ uh, very very special อ่ o ลองดเนะครับผมเดี๋ยวจะเขาฝากให้น้องชายได้ไปลองใชด้ดูมันเป็นพรีเมียมครับผมที่อ่ uh, จะช่วยให้สกินแชร์อ่ uh, ปกตินุ่มหล่อแล้วแต่เนี้ยวันเนี้ยจะได้ของที่ดีมาช่วยดูแลผิวพรรณหน้าตาแล้วก็ภายในให้แข็งแรงร้องเพลงเพราะๆให้พวกเราฟังตอนนี้เรามาลองอ uh, ดื่มกาแฟากันก่อนเนาะเดี๋ยวผมแกะกาแฟน้องชายแกะกาแฟเทนี้แล้วผมก็ ก็อันนี้บีบัคาฟรีครับครับผมอย่าก็เป็นคนเดียวนะอ่าดื่มครับผมแล้วผมก็จะเทน้ำร้อนแต่ตอนนี้ผมทำมาเรียบร้อยจะหอมไหมอ่าลองดมครับแล้วอันนี้ก็ใส่อ่าตอนเนี้ยเขาใส่น้ำร้อนเนี่ยยิ่งหอมครับผมเพราะว่าหอมนะอ่าหอมหอมครับผมซึ่งจะมีอ่ามีโสมมีเห็ดครับผมแล้วก็มีอ่าแครอทมีผลไม้เกรปนู่นนี่มากมายครับผมเนี่ยโอ้โหโอเคครับครับผมตั้ง20 เก้าอย่างับผมสมุนไพรซึ่งมีกันกฤษณาที่เป็นประโยชน์ต่อร,ร่างกายเนาะกับผมมาขอบคุณครับผมอ่าเก็บไว้กับวางไว้นั่นเลยครับ <Okay. S 1> ไปก่อนอันนี้น้ําร้อนครับผมที่ผมต้มใหม่ๆครับผมนีได้น้ําร้อนมาต้มอย่างร้อนแล้วเอาช้อนมาคนครับผมมีควันออกมาแล้วเดี๋ยวให้น้องชายดมนะ่โชว์ไปขึ้นมาแล้วกาแฟาดีไม่จําเป็นต้องอยังไงอะ่ะ บางคนก็กินกาแฟดำครับผมแต่ว่ากาแฟมันก็ช่วยบางสิ่งบางอย่างแต่ตัวนี้เป็นกาแฟสมุนไพรที่ช่วยให้ mm hmm. ร่างกายเอาน้องชายคนครับผมแล้วก็ stir yeah yeah so right now I'm stirring this delicious coffee uh, and then I'll let you smell this is my <Yeah. S 3> coffee too <Okay. S 1> the same thing that one yeah I, I put before I come here we're gonna stir it really good um and smell it uh, usually that the way that uh You told me that um, you want to uh, trim your body yes. more muscle and uh, uh slimmer, yeah, healthy, more, more muscle, fit. yeah. So that's the part that uh, you go serving, you go exercise, mm -hmm. you go hiking. I saw you uh, uh, do this that, a lot of things. <laughs> so, uh, before anything, so that they have uh, fiber in here, right? And then uh, it will keep the full, and then uh, a lot of energy in there because of so. จินซิงนะคร <two. S 2> ับโอเค okay, let's smell and see and chew and this one uh หอมครับหอมครับผม and then you don't need to add sugar and cream anything because of u m it just have the fruit and um, uh, yeah, อร่อยมาก <laughs> อร่อยมากอร่อย <laughs> มากนี่ขนาดขนาดน้องชายแบบอยากจะศึกษาเรียนรู้ภาษาไทยเนาะแต่ว่าเน่วันนี้ได้มา ฝึกหัดพูดด้วยกันวันนี้ครับผมขอบอขโทษนะครับเพราะว่าเป็นคนแมสค่อนไทยครับก็คนกัมพูชาครับโอ้ยอย่างนั้นไหมครับพูดกันน้อยนะเรียนภาษาไทยเรียนภาษากัมพูชาครับผมพูดภาษาอังกฤษมากเลยอ๋ออังกฤษมากอ่เผื่อว่าชาดได้แล้วทีเดียวครับผมตอนนี้ก็ได้ดื่มน้องชายบอกว่าอร่อยมากครับผมฉะนั้นในช่วงนี้ก็ได้มาเอนจอยไลฟ์ด้วยกันก็คือ ก็คิดว่าน้องชายท่านนี้เป็นคนที่น่ารักแล้วก็จะนำหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาในชีวิตผมเองแล้วก็ถ้าหาว่าผมมีอะไรดีๆผมก็มาแชร์ให้น้องชายนะ We just share whatever that is good. Uh, I know that the first time um, I didn't realize that uh, the Thai um, Thai land have uh, some amazing uh, product <laughs> <Right. S 1> like a uh, soap here. Um, one of the uh, my cousin that used she's so young about 14-15 um, yes. and have pimple. Right. Uh, when she used this one um, it just removed all the uh, pimple and some other bad skin remove and clean. I went there meet her down here and uh, she loved the soap so much and then um, I use it my skin uh, clear and เ kest spot น t h e ั้นร n ้งก์ s h าจ s ปอ t e ะแล้วลอิดันล้วาค่ที่คสคุณภาพปรโยชาที่สุดจากธรรมชาติเพื่อคู่ควรกับการดูแลผิวของคุณะ Uh, they will find the best uh natural product that right. will help will support your skin right. uh, for us that's what uh, we talk about wow exactly. uh, unbelievable that unbelievable. Uh, that there is uh inside there let's open and see okay. there is some um many things in here like this is uh, like a tree a krishna tree okay right. brother that's a special tree from Cambodia Thai uh, Thailand too and uh they have some um อ o t inside l กษ e ณท i ราิดณานา h โค c a โขลสบ h หอมรพีสรรพคุณหนึ่งช่วยลดปัญหาสิวครับผมแล้วก็ผิวหมองคล้ำสองลดระคายเคืองและปกป้องผิวหน้า จากมลภาวะแดดโน่นนี่ทุกอย่างนะครับผมอสองทำให้ผิวหน้าแข็งแรงและช่วยความชุ่มชื้นกับผิวหน้าที่เป็นพิเศษครับผมสี่ทำให้ลดอาการอักเสบผิวกระจ่างคือสว่างใสขึ้นมาครับผมกระชับรุมรอยคุ้มขนวิธีการใช้ Direction นะครับผมก็ใช้ทำความสะอาดผิวหน้าทุกสองครั้งเช้าและเย็นอตอนนี้ก็สบู่นิดหนึ่งครับผมปกติแล้ว ผงสเปรย์ดรายของกลิศสานะครับผมที่ใส่อยู่ในสบู่เนี่ยแล้วก็น้ำผึ้งกลิศสาแล้วก็น้ำมันกลิศสาแล้วก็ชาโคอ,อยู่ในนี้ครับผมสบู่ที่มีส่วนผสมของน้ำมันกลิศสาน้ำมันน้ำผึ้งกลิศสาเนี่ยสเปรย์ดรายกลิศสนาน้ำผึ้งกลิศสาสารสกัดจากใบบัวบกด้วยครับผมบัวบกแล้วก็สารสกัดจากเปลือกอหุม้มเมล็ดมะขามนะครับผมซึ่งก็มีหลายตัวอย่างนะครับผมเบตา้ากลูเคน น้ำพึ่งจากธรรมชาติและตัวหลายตัวับผมที่จะมาช่วยให้สุขภาพร่างกายนี่คือบอังกฤษดาวนี้เพราะว่าเป็นแบบนี้ sodium cocoyl isethionate, yes. sodium myristate, sodium Palmitate sodium laurate, honey extract, mm -hmm. Centella asiatic extract, tamarindus Indica seed gum, depropellin glycol, hydrocitricinon, depotassium glycerate, glycerinol, glycol, glycol beta-glucan, sodium lactate, sodium pca, glycine, fructose, urea, Nasin meat mm. inositol sodium benzoate lactate mm -hmm. acid mm -hmm. aquilaria crassna oil to Paul mm -hmm. bentane, and charcoal powder so these products that come together create yeah. this beautiful mm -hmm. natural mm -hmm. way of killing your skin mm -hmm. and making it fresh and clean Man. like with my skin i'm yeah. starting to use this we'll product. see we'll see the, mean, we'll huh? see the difference uh -huh. today I've before after before a n d after. So I will be one of the uh, people using this product, and I can't wait for you guys to follow me and see what it's gonna look like. Okay. Thank y o u so much, ครับผมไม่เป็นไครับอ่าตอนนี้ก็เดี๋ยวค่อยไปติดตามว่าน้องชายอ่าสุพรเนี่ยอ่าจะใช้สบู่เนี้ยให้ผิวพรรหน้าตาเป็นยังไงครับติดตามนักร้องหนุ่มรูปหล่อของเรานะครับผมว่าตัวนี้ ก็เป็นเซรั่มที่จะมาช่วยให้ผิวพรรณได้ดีขึ้นมาเนาะ<ช>น,นี้ตัวนี้นมอบให้น้องชายด้วยความรักจากพี่ชายเนี่ยเอาอะไรดีๆมาช่วยนะครับกาแฟก็อร่อยเนะเาะกาแฟอร่อยมากครับ <ไ teen S 2> ผมอร่อยแล้วก็ดื่มเพื่อสุขภาพครับผมบางทีเราก็ไปเที่ยวไปพักผ่อนน้องชายบอกว่าเดี๋ยวยังไงบางทีเราจะไปทะเลกันแล้วก็ไปเซิร์ฟฟิงไปสมุดรนะไปสมทรสมดรแล้วก็ไปไปภูเขา Um, what is this here, this area? Is this a special area on the top of the hill? Can yes, you share so with us around here, please? This area, mm -hmm. we are currently mm -hmm. in Long Beach right mm -hmm. now. This mm -hmm. is the east side of Long Beach. Mm -hmm. And this side has a huge mm -hmm. Cambodian community here wow. along this street, along yes. Anaheim Street. Nice. So this hill here has mm -hmm. been around since the 1800s. Yes. And wow. this used to be a very huge oil field. Oh. So a lot of oil was here we still have oil machine i here. see the machine over there yes, when you from the ground yes. so this has a lot of history here wow. in the state of california mm -hmm. so all of you guys i want to come visit come mm -hmm. visit us wow. we can show you the products yes and i will be on the journey with you guys so anything that i'll be doing yes we will come together and we will learn and help mm -hmm. each other mm -hmm. become healthy and live yeah. a good wonderful life uh -huh. and be clean your body to feel good oh wow okay? amazing thank you so much so good. <laughs> that's so good huh it won't be it will it will be one of the um uh, product that we would use every day of any time that we need exactly yeah it will give you energy and um, a lot of uh, healthy uh, for our body right yeah i know that believe that some people that have trouble with uh, health um, I hope that you will thinking about uh, someone that you love and yes. then you can share. We can share exactly. later, huh? Uh, let wear uh, sunglasses and then um, I would like uh, the handsome man because of the sun that uh, hit my eye too. But yeah like that. Oh what my god <laughs> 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 I like I, I like the way that you uh, present yourself that um, happiness and cheerful anything that you have and um, right now I'm gonna uh, say bye bye ต่อพี่น้องชาวไทยชาวลาฯนิดหนึ่งนะครับผมตอนนี้เดี๋ยวโอกาสหน้าเราพบกันใหม่เดี๋ยวยังไงจะขอให้น้องชายได้พูดเป็นภาษาเขมรแล้วก็แชร์วิดีโอนิดๆหน่อยให้พี่น้องชาวกัมพูชานิดหนึ่งนะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมขอบคุณมากครับ